K P B L T V on tour.
Good morning, and this is my new helmet for the bicycle helmet, and we're going somewhere. We're going Europe, not Europe, ยุโปไอ้ยุโปยุโปนั่นแหละ <laughs> วันนี้สมาชิกมีประมาณทั้งหมดข้างหลังนะฮะคืออามอนอามอน and then ข้างหน้านู่นก็เป็นกี้ฟี่เอ่ออ้าวแซงไปละนั่นคือต่วนเพิ่งเพิ่งมาเจอที่เอ่อสี่แยกเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อามีนแล้วก็ฮาร์ดคือสมาชิกใหม่ที่มาร่วมกวนตลอดตลอด นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณของเอ่อ เอ่อสนามวิบาก สนามวิบาก ซึ่งอยู่เอ่ออยู่บริเวณแถวแถว bus terminal bus terminal แถวแถวตลาดใหม่ แถวตลาดใหม่ ฟังแบบนี้แล้ว <laughs> น่ารำคาญเนาะ แบบนี้แหละฮะที่เขาเรียกว่ากระแดะของจริงฮะ บรรยากาศดีมาก แต่อากาศยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีลม It's not quite windy and the weather is not quite cold. It's not cool.
ไม่ปกติกูมาไม่เหนื่อยเนาะ
นานไง ไม่ได้มาขี่นานไง
เกี่ยวแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวก็ได้ ไปดี กว่า
It is very quiet here. Rest area จุดพักผ่อน Bike racks ไหมวะ
อาจารย์ได้หลงทางไหมเนี่ย
ไม่รู้ ไม่เราลองทางใหม่เว้ย
อาจารย์รู้หรือ ยัง
Somebody told us to go to the วิบาก
เอ้ยพี่พี่
ไปทางวิบากหน่อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันไปทางข้าถึงทอนเนี่ย
ซึ่งตอนนี้อันนั้นเป็นเป็นเป็นทางใหม่นะเนี่ย ซึ่งเราไม่รู้เอาลงแล้ว Oh my gosh แล้วเราจะไปตรงนั้นเนี่ย
อ้าวเฮ้ยทางนี้จริงเหรอ
โอเค
เฮ้ยยางกูแก่แล้วนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน นี่มันใช่ทางกี่ปะเนี่ย โอ้
ยอมกูยอม
ดู
ขยันนะ
อะไรของมันวะ
แม่
What are we doing?
จานหยุดก่อนนะ
เราจะไปไหนเนี่ย
พันเงาดัง จานหยุดก่อน อย่าเพิ่งอ่านก่อน
อะไรนะ
ผมคัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าดูก็คือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามไอ้ที่สวนสีเมืองนะฮะ และนั่นคือที่ไกลๆออกไปเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยบรรยากาศสวยมากอะ It's like Fuji Mountain in the Japan.
เดะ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  ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรตรงนี้ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เตรียม refreshment มาด้วย ไม่ได้เตรียม refreshment refreshment ก็คือเหมือนอาหารว่าง อาหารอะไรสักอย่างที่จะทำให้เรา refresh จากการ การสมมติเวลามีโปรแกรมหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอาหารว่างตรงนั้นก็คือเขาเรียกว่า refreshment นะครับ
ไหนอะ ไหนวะ
จาโน่ โอเคนะ ตอนนี้นะครับ
ฮาลาลไม่มี เค เอฟ ซี ครับ
เอายางเอายางในออก
อย่าเลยอย่าเลย
อย่าเลยดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีเห็นไหมฮะความคิดไม่ดีผมเป็นคนห้ามนะครับ ก็คือเนี่ยคือแบบเฮ้ยเด็กอยากจะไปเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ผู้ใหญ่ทุกคน
no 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 not good
อาจารย์ลืมกด
กดแล้ว
ขอโทษครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
วันนี้เราจะรู้กันว่าทำไม
ที่ วันก่อนที่เล่นโบว์ลิ่งอ่ะ
ใครว่าเชียงรายไม่มีมุสลิมนะฮะ
ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่
อันนี้ยะลาเว้ย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อเส้นเส้นทางหลักเส้นทาง
เซทาละ
จาก
ตอนนี้อยู่ที่เซทาละอันนี้มาจากเชรามาจากขา
นี่นะครับคือ
เดี๋ยวก่อนแล้วอามานไปอยู่อะไรตรงนู้นน่ะเอาไปลอยฝั่งนู้นหรอ
อันนี้คือทางรถไฟนะครับ คือเส้นทางหลักที่เราจะไปยัง เอ่อ
ก็ใช้เลย
กรุงเทพ
มัว
ทางประมาณ
เราจะ
ละมัวละ
สักสอง
ไปยัง
อันนี้มัวละ
เดือนนะฮะ
นี่
เรียก ทางรถไฟรางรถไฟเรียกว่า
The real
อันนั้นจะอ้วกหรืออะไร Real way real way
railway อ่า how
We
how to spell
R A I L W A Y
จานจะตัดอีกเหรอ
ไปแล้วครับอีกครั้งนึงฮะที่เราจะข้ามผ่านสะพานหรือว่า bridge แห่งนี้นะครับ เสียงดูน่ากลัวเหลือเกิน จริงๆผมก็ไม่ควรที่จะมองข้างล่างนะ I should not look down there because it looks scary. Some of our some of my boys have already reached the other side. มาลุ้นกี้กันครับว่าจะ ประสบความสำเร็จกับการ ลงสะพานหรือเปล่าครับ อามานมาถึงตั้งนานแล้วที่นี่
โอ้จานผมดูพี่เร็วเร็วเริ่มต้นเรียนลูก
เฮ้ย เร็วๆ สองครั้งไหนครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ อันนี้คือการจำลองเหตุการณ์เมื่อคราวก่อน <laughs> ที่
kpbl T V at youtube dot com KruPeeBangL T V ที่ youtube dot com.